สวัสดีครับกลับมาพบกับรถนางฟ้ากันนะครับ วันนี้เราจะมา รีวิว Nsr แล้วก็ตระกูล RX นะครับ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0849086343 Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับหรือจะทาง เฟซบุ๊ค เพจรถนางฟ้านะครับเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆนะครับ วันนี้ มารีวิวเกือบไม่ทันนะกำลังจะมืดแล้ว6 โมงกว่านะครับ เรามาเริ่มคันแรกกันเลยดีกว่า Nsr ตากลมนะครับคันนี้จัดสภาพใหม่ทั้งคันนะครับต้องบอกว่าสวยๆงานสีนี่เงาๆเลี่ยมๆเลยนะอะไหล่เบิกเยอะมากนะครับ อันนี้เอกสารเล่มชุดโอนครบนะภาษีขาดเกินนะครับ ชุดสีทำมาเป็นสีม่วงนะครับสวยงามนะครับ น่าจะ 90% บวกเลยนะ เงาๆเลยนะครับชุดสี ดูของแต่งก็มีท่อเลสนะครับท่อเลสนี่ใสๆเลยนะไม่มีบุบไม่มีขูดเลยเหมือนเพิ่งเบิกมาใหม่นะท่อเลส SJR นะครับ ตรงรุ่น Nsr นะฮะ สวยงามเกียร์โยงหน่วยเลสซิ่งสายฟ้านะครับตัวนี้ตัวแพงเลยนะครับ ล้อเป็นล้อ DID นะครับ DID ขอบ 17 18 นะฮะทำสีม่วงมาสวยงามนะครับ สีปั๊มเบรกก็ทำสีมานะครับ เครื่องน่าจะฟิตใหม่แล้วครับเครื่องเงียบกริบเลยนะครับก็มีหม้อน้ำมีเนียมนะครับ ด้านบนก็มีไล่น็อตทองนะไล่น็อตทอง เอาฟังเสียงเครื่องกันเลยดีกว่านะ ระบบไฟติดครบนะคันนี้ ตาติดง่ายครับ นะไฟต่ำไฟสูงติดหมดเลย ไฟผ่าหมากก็ติดนะ ไฟเลี้ยวก็ติดนะ ไฟเบรกติดไหมเนี่ย มันมืดแล้วนะก็เลยต้องรีบสตาร์ทนะ สวยงามครับเนี่ยสีล้อสีดุมกัดลายมาสวยงามสีกระบอกโช้คเนี่ย กัดลายมาสวยงามนะฮะ สีฝาเครื่องก็ทำมาแล้วนะ คาบูเดิมวาล์วทำงานปกตินะฮะเครื่องเงียบกริบเลยนะครับ โช้คหลังก็เปลี่ยนใหม่นะครับของ YDS เนี่ย ชุดสีเงาๆเลย ขออนุญาตไม่เบิ้ลนะเพราะว่าเสียงมันจะดัง พอประมาณนะ แต่ก็ดังนะ ราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ 22,500 บาทนะครับเอกสารเล่มชุดโอนครบนะรถจัดสภาพใหม่สวยๆเลยนะครับ Nsr ตากลมนะฝากไว้ด้วยครับ 22,500 บาทนะครับ ดู คันหนึ่ง มองเห็นชัดไหมเนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าเป็น ตระกูล Rx100 นะฮะ มองไม่เห็นเลยมืดละ นะมาดู Rx100 นะครับเอกสารเล่มชุดโอนครบนะภาษีขาดเกินคันนี้ไม่แพงครับคันนี้ 11,900 บาทนะครับ 11,900 บาทนะครับ ก็แต่งเป็นแนวอินโดนะครับเป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กยางใหม่หน้าหลังเลยล้อแม็กข้างหลังสีส้มข้างหน้าสีเขียวเป็นดิสเบรกแล้วนะครับใส่เป็นดิสเบรกชุดหน้าของ JR มานะครับ เนี่ยปั๊มเบรกแล้วก็ ตุ้มไฟแฮนด์แล้วก็ปลอกแฮนด์นี่เปลี่ยนใหม่นะ ฟังเสียงกันเลยดีกว่า งานสีอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะลืมเปิดกุญแจ ไฟก็ไฟหน้าไฟท้ายครับ ไฟเลี้ยวก็ติดนะ เนี่ยแต่รถมันไม่มีแบตเตอรี่นะ เนี่ยไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดนะ นี่นะไฟเลี้ยวข้างซ้ายข้างขวาติด น่าจะต้องเร่งเครื่องนิดนึง เนี่ยฮะ เครื่องดีฮะ นะฮะ เครื่องดี ยางใหม่ๆเลยนะครับ ใครที่หารถไว้ใช้งานนะฮะ Rx100 คันนี้ต้องบอกว่า หายากมากๆนะครับ RS IK นี่ยังหาง่ายนะแต่ว่า Rx100 นี่หายากมากๆเลย 11,900 บาทนะครับเอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ เอาไปขี่ออกทริปได้เลยนะเนี่ยสายทัวริงเลยนะล้อแม็ก นะงานสีอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ เสียงท่อดังมากเลย ครับ 11,900 บาทครับฝากไว้ด้วย Rx100 นะฮะ มืดละ มาดู RS คันนี้นะครับ คันนี้จัดสภาพใหม่ทั้งคันนะครับเป็นทรงเล็กเอกสารเล่มชุดโอนครบภาษีเต็ม65เลยนะครับ ชุดสีต้องบอกว่าทำมาสวยงามมากๆเลยไอ้สีเหลืองนี่นะไม่มีเม็ดไม่มีฝุ่นเลยนะเหมือนกับมืออาชีพทำเนี่ยเงาตาแตกเลยนะสีเหลืองนี่ ชุดหน้าดิส JR นะครับล้อใหม่ยางใหม่ นะฮะ ปั๊มบนก็เป็นของเวฟนะฮะ ซื้อกุญแจใหม่นะแล้วก็ฝาถังใหม่นะครับ เครื่องฟิตใหม่ทั้งหมดเลยนะเจ้าของแจ้งมาทั้งก้านทั้งลูกปุงลูกปืนซีลต่างๆนะ คาบูเคเหลี่ยมนะฮะเจาะรู2ทีครบนะฮะหลีด V-Force 4นะ คาบูเคเหลี่ยม2ทีก็แยกปกตินะฮะซ่อนถังไว้ใต้เบาะนะครับ ก็มีท่อสูตรทรงม้วนนะฮะขายึดท่อแล้วก็คันสตาร์ทหลบท่อม้วนนะครับ รถวิ่งดีฮะ ระบบไฟก็ไฟหน้าไฟท้ายนะ มืดละ นี่ก็เปิดไฟนะ เครื่องดีฮะเครื่องเงียบยิบเลย นะเสียงท่อใสๆเลย ภาษีเต็มด้วยฮะ65แล้วก็สีตรงเล่มด้วยสีเหลืองนะครับ เนี่ยโซ่สเตอร์ใหม่นะครับ ส่วนไอ้โลโก้ถังตรงนี้ผมสั่งมาแล้วนะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ครับรอของถึง โดนใจจิ๊กโก๋ยุค 80 นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ RS เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษีเต็ม 65 ราคาเปิดอยู่ที่ 22,500 บาทนะครับภาษีเต็ม 65 เลย ครับ ก็รีวิวประมาณนี้มืดละ คลิปหน้าก็ เดี๋ยวมาดู RK สีม่วงคันนี้นะพอดีมันเหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะเอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันแล้วก็อินโฟสนามของผมยังอยู่นะ KR ก็ยังอยู่นะ KR อยู่ข้างในนู่นเลยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.